สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ยังไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ เนื่องจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชายังไม่สงบดีนะคะ เด็กๆยังต้องอพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย บางคนก็ไปอยู่ตามศูนย์พักพิงชั่วคราว บางคนก็ไปอยู่บ้านญาติในจังหวัดสุรินทร์ บางคนก็ไปอยู่ต่างจังหวัดกับผู้ปกครอง วันนี้นะคะ คุณครูอิงก็เลยอยากจะชวนเด็กๆ มาทบทวนพยัญชนะไทยกันค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าพยัญชนะไทยมีกี่ตัวเอ่ย ถูกต้องค่ะ พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว เรามาฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยกันเลยนะคะ กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอฉิ่งอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชะดาอ่านว่าดอ ตอปะตักอ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าโถ ทอมนโทอ่านว่าโท ทอผู้เฒ่าอ่านว่าโท นอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าโด ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าโถ ทอทหารอ่านว่าโท ทอธงอ่านว่าโท นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่าโร ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่อง ฝึกอ่าน ฝึกจำเสียงของพยัญชนะ และรูปของพยัญชนะให้ได้ด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนปลอดภัย สำหรับวันนี้ครูอิงขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ